รอก่อน
ต้องลองใช่ไหม
ขอเข้ารหัสของไอ้สัตว์ แต่มันวิ่งไม่ได้นะได้แค่ออนตัว
โอ้ย
ทำไม กูวิ่งได้ วิ่งได้ก็มันดีสัตว์
ไหน ให้กูเล่นตรงไหน
โอเคมึงเคลียร์กันแน่
กลับ
อะไรกับพี่พี
กลับ
ทำไม
เอาเดินไปงั้นอ่ะ
กล้ารักขนมกูอีกแล้วอ่ะ
เอาไปเดี๋ยว เดินตรงดิกเลยสัตว์
มันก็เป็นอย่างงี้อยู่แล้ว
อะไรวะ
ฮะ โอ้ยไอ้สัตว์
พี่พีแม่
เฮ้ยนาย
ไป
อ้าวไอ้สัตว์
จะซื้อไก่ตัว300 200
นะกราฟิกไม่ธรรมดาเว้ยโอ
เขาเก่งแต่ว่ามันตี
โอ้
ฮึบ
เรา
พี่กูก็ไก่ห้าดาวไอ้เหี้ย
กราฟิกไม่ธรรมดา
ต่อต่อ ว้า เออ
ซื้อไก่ย่าง5 ดาวมา พันมีแต่เนี่ยมีแต่คอ แบงค์ไหนอะไม่รู้เลย
นี่อะไรแอดมินโอ้แอดมินกากไก่เฮียอะไรก็ไม่รู้
ก็เรียกมาคุยแอดมิน
เออเราเป็นเด็กดีโถ เราเล่นเซิร์ฟอะไร
ไม่ได้เป็นยศมอสเหรอ มอสคือยศอะไรวะ มอสคือยศเสียของ มอสคือยศที่ดู
เออเออ
คำว่า
อ่า
เบิ่ม
อืม
เบิ่ม ไหนพี่โอท่าท้าสดได้ยัง
โอ้
ถ่ายอยู่
โหดีโหดี
เรื่องห้าจริงป่ะจริงเข้าไปดูดิเข้าในเน็ต
เดี๋ยวจะย้ายไปทีละเซิร์ฟทีละเซิร์ฟ
ไอ้บ้ามึงจะเลียให้ล้มเหรอบ้า ใช่โยโร3 ดีใครวะ คนตีนะเข้า
23
อืมของฟรีโอ้โจะ
ไอ้บ้า
มันที่
โจะ
มึงเลียนี่มึงเลีย
23
โจะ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 
นี่
ไฮโล
โจะโจะ
ชายเชอ พี่น็อตป่ะ
ตาแจ็คตาแจ็คนอตาแจ็ค
ไอ้ตาแจ็คโอ้ย
ตาแจ็ค
ตาแจ็คน้อยอ่ะแล้วพี่น็อตอ่ะ ไอ้เตาอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องคนนี้เขาก็ไปงานวันเกิดพี่นัทมา มีดปืนระเบิด
เจ็บอ่ะ
ข้าวกินบ้าง
ว้ายกูเกลียดรอไอ้สัตว์